การนำเสนอผลงาน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เพื่อเสนอพิจารณาคัดเลือกครูผู้สอนดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2565 นายวีรยุทธ์ อัครผล ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1 ขอนำเสนอ นวัตกรรมการเรียนรู้จากสื่อมือทำ ร่วมกับชุดกิจกรรมพัฒนาการอ่าน การเขียน ประเภทออนดีมานด์ เพื่อส่งเสริมการอ่านการเขียน รายวิชาภาษาไทย สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3
นักเรียนปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง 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 สามครั้ง สามครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ปรบมือห้าครั้ง อ่ะวันนี้นะครับจะมาในเรื่องของกิจกรรมประโยค สมบูรณ์โดยที่ครูจะให้แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มและแต่ละกลุ่มนะครับร่วมกิจกรรมในการสร้างประโยคในแต่ละประโยคจะมีประกอบไปด้วยอะไรลูกประธานใช่ไหมในโครงสร้างของประธานและต่อมาจะเป็นในเรื่องของอะไรลูก กริยาทำหน้าที่ในการแสดงอาการหรือบอกอาการใช่ไหมอย่างเช่นบอกครูเบิร์ตวิ่งอะไรคือกริยาครับ ครูเบิร์ตวิ่งอะไรคือกริยาครับวิ่งสมมติถ้าครูเบิร์ตบอกว่าครูเบิร์ตนอนหลับ จะต่อแถวดีๆนะ น้องจับไปเลยล้วงเลยครับล้วงใส่เลย ล้วงเลยใส่ไป
ปัจจุบันพบว่ามีนักเรียนจำนวนมากมีปัญหาด้านการอ่านและการเขียน ซึ่งเกิดจากหลายปัจจัย ทั้งด้านความรู้พื้นฐาน สติปัญญา การดูแลของผู้ปกครอง ความเหลื่อมล้ำทางสังคม รวมไปถึงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่มีส่วนเกี่ยวข้องส่งผลให้ทักษะด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนลดประสิทธิภาพลง จึงคิดค้นวิธีการสอนที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนในสถานการณ์แพร่ระบาดนี้ให้สอดคล้องกับสภาพสังคมและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว จึงเป็นมูลเหตุในการสร้างนวัตกรรมนี้ขึ้นครับ กิจกรรมการเรียนรู้จากสื่อมือทำ อาทิ ลูกเต๋าประโยคสมบูรณ์
นี้ครูจะแบ่งให้เป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มนะครับแล้วก็ลองเลื่อนแล้วลองอ่านตามโจทย์นะครับ
บัตรคำหรรษา ประโยคพาเพลิน ไอศกรีมคำศัพท์ สนุกกับสำนวน
คำที่อ่านโอเคไหมทุกคนทราบ
นับว่าเป็นนวัตกรรมที่นำมาเสริมสร้างทักษะกระบวนการคิดให้กับนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเสริมสร้างบรรยากาศในการเรียน กระตุ้นและสร้างความสนใจให้กับผู้เรียน ให้มีอารมณ์ร่วมและสนุกกับกิจกรรมการเรียนมากยิ่งขึ้น ทำให้เกิดการสื่อสารระหว่างผู้สอนกับนักเรียนได้เข้าใจตรงกัน อีกทั้งยังสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นี้ได้อีกด้วย นวัตกรรมการเรียนรู้จากสื่อมือทำ ร่วมกับชุดกิจกรรมพัฒนาการอ่านและการเขียนประเภทออนดีมานด์เพื่อส่งเสริมการอ่านการเขียน รายวิชาภาษาไทย มาจากการพัฒนากิจกรรมการสอนในชั้นเรียนที่เปลี่ยนไปจากเดิม ด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้การเรียนการสอนต้องปรับเปลี่ยนไป ข้าพเจ้าจึงคิดนวัตกรรมที่สามารถส่งเสริมการเรียนการสอน และพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนผ่านนวัตกรรมดังกล่าวนี้ ประกอบด้วย สื่อมือทำ ชุดกิจกรรมพัฒนาการอ่านและการเขียน และวิดีโอการสอนช่อง YouTube Krubird Channel ที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์แพร่ระบาดไวรัสโคโรนา 2019 ในรูปแบบ On Demand นวัตกรรมที่สร้างขึ้นจึงเป็นประโยชน์แก่ครูผู้สอนในด้านการจัดการเรียนการสอน และเอื้อต่อผู้ปกครอง ตลอดจนความสะดวกของนักเรียน กิจกรรมที่ 1 กริยาพาอ่านเขียนชุดที่ 1.1 นกทำอะไรบ้าง คำชี้แจงให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วเขียนบอกว่านกทำอะไรบ้าง แล้วอ่านให้ฟังครับ ซอยผูกไมตรี ถนนพหลโยธิน เขตจตุจักร กรุงเทพ 10900 วันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2555 นวัตกรรมที่สร้างขึ้นเป็นรูปแบบกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ยืดหยุ่นให้แก่ผู้เรียน มีกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
ครับ ดูที่ใครคนนั้นจะเป็นผู้ที่อ่านก่อนนะครับ
ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเอง ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการใช้นวัตกรรมต่อการจัดการเรียนรู้
หมายเลข 19หมายเลข19 ของใคร
ประโยชน์แก่ผู้เรียนคือ ผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้
หมายเลข19 ของใครลูก
และอ่านคล่องเขียนคล่อง มีนิสัยรักการอ่าน มีผลการประเมินทักษะด้านการอ่านและการเขียน มีพัฒนาการที่สูงขึ้น อีกทั้งยังได้รับรางวัลต่างๆ อาทิ รางวัลชมเชยระดับภาคเหนือ
คำนี้อ่านว่าอะไรครับพี่แก้ว
การเล่านิทานระดับประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยนเรศวร
คำนี้อ่านว่าขนม
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1ระดับชาติ
ข ยันใช่ไหม
การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ส่วนครูผู้สอนนั้นได้พัฒนาองค์ความรู้ด้านเนื้อหา เทคโนโลยีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นำมาต่อยอดความรู้ และสร้างนวัตกรรมการสอนที่มีประสิทธิภาพต่อไป สำหรับโรงเรียนได้รูปแบบแนวทางการจัดการเรียนการสอนที่ดี เป็นแบบอย่างตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากกิจกรรมในห้องเรียนนำมาสู่รูปแบบสื่อการสอนช่องทางออนดีมานด์ สามารถวัดผลและประเมินผลได้อย่างหลากหลาย เป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ใช้เสนอพิจารณาคัดเลือกครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เป็นตัวอย่างรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีในสถานการณ์แพร่ระบาดไวรัสโคโรนา 2019 โดยได้รับการเผยแพร่ผ่านช่อง Obec Channel รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียน ในวันพุธที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมา และนำชุดกิจกรรมการเรียนการสอน พัฒนาการเขียน เผยแพร่ผ่านเพจ ห้องเรียนป.3 โดยมีครูผู้สอนหลากหลายพื้นที่ นำชุดกิจกรรมการเรียนการสอนไปใช้ ลำดับต่อไปจึงขอเชิญทุกท่าน ชมวีดิทัศน์การเผยแพร่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้วยนวัตกรรมการเรียนรู้ชุดกิจกรรมพัฒนาการอ่านและการเขียน ประเภทออนดีมานด์เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเขียน รายวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในสถานการณ์แพร่ระบาดไวรัสโคโรนา 2019 ในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนได้เลยครับ
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายการพุธเช้าข่าวสพทรายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆครับไม่ว่าจะเป็นของโรงเรียนคุณครูและนักเรียนครับในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แบบส่งตรงถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับและในวันนี้นะครับทุกท่านจะได้พบกับผมนายธีรรัตน์รัตนถารับหน้าที่เป็นพิธีกรตั้งแต่เวลา 7:30 น.จนถึงเวลา 8 นาฬิกาครับ และในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชม VTR แนวทางปฏิบัติที่ดีของการจัดการเรียนในสถานการณ์โควิด -19 ในรูปแบบ On Demand ของโรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออกจังหวัดพิษณุโลกสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1ไปชมกันเลยครับ
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 สพป.พิษณุโลกเขต 1ได้ดำเนินการบริหารจัดการตามรูปแบบของ วัคซีนโมเดล PLK1 และได้วางหลักให้สถานศึกษาปฏิบัติคือ การจัดการเรียนการสอน ต้องดำเนินต่อไป โดยปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ให้สอดคล้องกับบริบท และศักยภาพของสถานศึกษา โดยคำนึงถึงความพร้อม และความแตกต่างระหว่างบุคคล ของนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในสภาวะยากลำบากได้อย่างเหมาะสมที่สุด
โรงเรียนได้มีการบริหารจัดการความพร้อมทั้งด้านบุคลากร ด้านสื่อการสอนในการรับมือกับการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างดี โดยสนับสนุนครูผู้สอนในการพัฒนาสื่อการสอน และมุ่งเน้นการสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด โดยคำนึงถึงประโยชน์ของนักเรียนเป็นสำคัญ เพื่อความสะดวกของผู้ปกครองและชุมชน จึงนำมาสู่นวัตกรรมที่ดีประเภท On Demand ครับ
สำหรับแนวทางปฏิบัติที่ดีของการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดไวรัสโคโรนา 2019 รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออก จัดรูปแบบการเรียนการสอนประเภท On Demand เป็นนวัตกรรมการสอนที่ให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ให้นักเรียนมีความพร้อมในการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมการสอนประเภท On Demand ของช่อง Krubird Channel มีรูปแบบกิจกรรมการเรียนการสอนที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาไม่จำกัดเนื้อหา นักเรียนสามารถเลือกเรียนย้อนหลัง หรือเรียนล่วงหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเนื้อหาการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย ภาษาพาที หลักภาษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่ครบครัน ทั้งบทเรียนในหนังสือเรียน แบบฝึกอ่าน แบบฝึกออกเสียง ทำให้เข้าใจ และมีทักษะกระบวนการคิด อีกทั้งยังเข้าถึงเนื้อหาการเรียนการสอนได้อย่างโดยง่าย การเปลี่ยนบ้านเป็นโรงเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู นำมาสู่การวัดผลการเรียนรู้ เมื่อบุตรหลานได้ศึกษาวิดีโอสำเร็จแล้ว หากยังไม่เข้าใจ ก็สามารถเรียนทบทวนเนื้อหาใหม่ได้อย่างไม่จำกัด จะเห็นได้ว่าช่อง Krubird Channel ช่องทางแห่งการเรียนรู้รูปแบบประเภท On Demand ยังเป็นสื่อการเรียนรู้ที่อำนวยความสะดวก และแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง ในสถานการณ์แพร่ระบาดนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สวัสดีค่ะสำหรับตัวดิฉันเองคิดว่านวัตกรรมการสอนที่ครูสร้างขึ้นมาทำให้ดิฉันรู้สึกว่าง่ายต่อการดูแลบุตรหลานในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเข้าใจตามที่สื่อการสอนของครูจัดให้มาค่ะ และสามารถทบทวนได้ทุกเวลาในเวลาว่าง และยังสามารถลดภาระของผู้ปกครองได้เป็นอย่างดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณครูโรงเรียน และภาครัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เด็กผู้ปกครองอย่างดิฉันเอง สามารถเข้าถึงการจัดการเรียนการสอนได้อย่างหลากหลาย ในสถานการณ์แพร่ระบาดนี้ทำให้สะดวกและง่ายต่อการดูแลของผู้ปกครองด้วยค่ะ